ท่านเป็นวัดอยู่ในเมือง วัดเจ้าคณะจังหวัด เราก็เคยไป เทศก็เราก็เคยไปเทศ ที่นั่นนะ ไปเทศก็ไปเทศกระดาน พระธรรมกถึกซะด้วยนะ เจ้าคุณเทพจิตอาจารย์ท่านเป็นนักเทศนะ แล้วก็เจ้าคุณ ธรรมจดีอุปชาเรานี้เอาเราไปเทศที่นั่น มีงานในนั้นเอาเราไปเทศ เราจึงได้ไปเทศท่านก็นั่งฟังนั่นเวลาเราเทศ ท่านก็เป็นนักธรรมกถึกว่านักธรรมเรียกว่าธรรมกถึกนักเทศนะ เราก็ประเทศที่ในวัดพระธรรมกถึกซะด้วยนะ ท่านเสียไปนานแล้วล่ะ นี่แหละที่ท่านว่า ท่านปรารถนาโพธิสัตว์รู้สึกว่าหนักแน่นมากนะ ท่านพูดอย่างเปิดเผยเลยท่านตั้ง ปรารถนาเป็นพุทธภูมิ ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าท่านปรารถนาพุทธภูมิเป็นเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า แต่ท่านฝันนี่แม่นยำมากนะสำคัญ เรื่องการฝันของท่านนี่แม่นยำมากทีเดียว แล้วนู้นได้เขียนออกมาแล้วที่ มีเณรหนึ่งที่ขโมยหนีมาจากนรกนะ นี่แหละ โอ้ยท่านเอาพระมากระซิบนะ ทำไมจึงฝันอย่างนี้คือฝันเนี่ยมันไม่เคยเคลื่อนท่านฝันแม่นยำ แล้วก็ ท่าน ฝันกลางคืนนั้นว่ายมบาลเข้ามา โอ้ยตัว ยมบาลสูงกว่ากุฏิท่านไม่ใช่เล่นๆนะ เวลาเขาแผลงฤทธิ์มา แต่เขายังเคารพธรรมนะ เขาไม่มาทะลึ่งท่านนะเรื่องลักษณะที่เขาแสดงมานั้นเขาเป็นคนใหญ่โตรูปร่างทุกอย่างอำนาจบาทหลวงใหญ่หมดเลยมา ที่เขามา ขอเอาเณรนี่กลับไป คือเณรนี้ มันไปตกนรกนั่นฟังที่นั่นนรกมีหรือไม่มีล่ะ นี่ก็เป็น ท่านผู้มีกิเลสพูดแล้วพระพุทธเจ้าสิ้นกิเลสพูดจะเป็นยังไง นี่ก็ พอกลางคืนมาก็มาฝัน ฝันว่ายมพบาลมา จะมาเอาเณรนี่กลับไป อ้าวเอาไปเณรยังไงเณรกำลังบวชอยู่เวลานี้เป็นเณร กำลังบวชจะมาไปมาเอาไปทำไม แล้วก็ เณรนี้ โทษเบาแล้ว มันก็เหมือนคนติดคุกติดตาราง โทษเบาแล้วก็เอาไปใช้งานข้างนอกอันนี้ก็เขาไม่ได้ควบคุมอะไรมากนะ เลยปล่อยออกมา ขโมยออกมา มาเกิดเป็นมนุษย์เลย นี่ก็ได้อายุได้15 ปีนะ นี่บอกว่าเพิ่งขโมยมาฟังที่นะ ขโมยมาไม่นานติดตามมานี่แหละว่างั้น อายุมันถามแล้วอายุตั้ง15 ปี ท่านก็พูดกันหลายอย่างขอบิณฑบาตอย่าเอากลับคืนไปเลยเนี่ยนี่กำลังบำเพ็ญศีลธรรมโอ้ยไม่ได้ท่านว่า กรรมไม่ขึ้นอยู่กับใครขึ้นอยู่กับเจ้าของ กรรมเณรนี่ยังไม่สิ้นเนี่ย เณรขโมยมาก็มาสร้างกรรมอีกนั่นว่างั้นนะ ต้องเอากลับคืนว่า อันนี้เราพูดแต่ย่อๆแต่ก่อนไม่พูดแต่พิสดารก็ เรื่องละเอียดละออมากนะแต่ถูกทุกกี่ทุกกี่นะที่พูด ที่ท่านเล่าให้ฟัง นี่พอตื่นนอนมาแล้วก็เลยไปเรียกพระมาโดยเฉพาะนะ มากระซิบกับพระ ว่าเณร นี่ชื่อเณรสม แต่เณรของเราที่ อยู่กับเราเวลานี้มันบอกว่ามันขโมยมาจากนรกนะ เนี่ยเมื่อคืนนี้ยมพบาลเขาติดตามเขาจะมาเอาไปนะ ขอยังไงเขาก็ไม่ยอมไม่ได้ไม่ใช่เรื่องของเขาเป็นเรื่องของกรรมเณรเองว่างั้น จึงขอไม่ได้ นั่นเขาว่างี้นะก็พูดมีหลักมีเกณฑ์นะ แล้ววันพรุ่งนี้ตอน3 ทุ่มเขาจะมาเอาเนี่ยว่าผ่อนผันสุดยอดถึง3 ทุ่มมาเอาเขาว่างั้นนะ3 ทุ่มเขาจะมาเอาเขาบอก ทีนี้ก็เลยเอาพระ มา <coughs> กระซิบบอกเรื่องราวให้รู้เฉพาะพระเท่านั้นนะ พระที่รู้เรื่องรู้ราว <coughs> เณรแกก็ดีๆอยู่นะเณรแกก็ไม่มีอะไรๆเลยดีๆไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลยนะ แล้วพอท่านกระซิบบอกพระเรียบร้อยแล้วให้เราคอยสังเกตดูภายในเรื่องของเณรนี่เป็นยังไง เวลานี้ก็ปกติดีงามอยู่ทุกอย่างไม่มีอะไรเลย เราคอยดูไปแล้วกัน คำฝันเนี่ยมันเคยแม่นยำอยู่แล้วท่านว่าที่ตกใจท่านตกใจเพราะคำฝันเนี่ยสำคัญมากว่า พอ ก่อน2 ทุ่มหน่อยถ่ายท้อง มาเร่งใส่3 ทุ่มเข้าใจไหมล่ะถ่ายท้องถ่ายไปมาเลยถ่ายเป็นเลือดเป็นอะไรออกมาไปสุดร้อนทั้งที่ไม่เคยเป็นอะไรมาก่อน นี่นะ ท่านก็มาสอนเหมือนกัน สอนให้เชื่อกรรม ให้เชื่อหลักกรรมแล้วให้ภาวนาพุทโธจนสิ้นลมนะว่างั้น ให้ทำใจให้ดียิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน อย่าไปกังวลกับเรื่องความตายความตายมีกับทุกคนนั่นแหละท่านว่างั้นนะเพราะท่านไม่บอกเรื่องราวที่เป็นมา นี่พอดีถ่ายเข้าเลยนอนแน่วเลยทีนี้ ถ่ายเป็นเลือดเป็นอะไรมาพอถึงเวลา3 ทุ่มแป๋งไปเลยหมด นี่แหละท่านฝันเก่งนะ อย่างท่านฝันเรื่อง ปลาหมอก็เหมือนกัน นี่ ท่านเดินบิณฑบาตเข้าในบ้านเขาเลยนะเนี่ยอย่างนั้นที่คำฝันของท่านนะ มาฝันว่า ปลาหมอที่เขาเอามาขังไว้หลังบ้านเขาที่สวนกล้วย มาขังไว้เป็น ฝูงๆเต็มๆมาแล้วมันมีปลาโพธิสัตว์ตัวหนึ่งอยู่นั่น แล้วมาเข้าคำฝันนะปลาตัวนั้นที่ถูกขังนะมาเข้าคำฝันท่าน ขอให้ไปปล่อย ปลาทั้งหลายเลยปลาโพธิสัตว์ปลาก็มีปลาอันธรรมดาทั่วไปก็มีนะ เวลานี้ถูกเขามาขังเขาจะไปฆ่ามา แล้วทำไมจึงต้องมาหาเราล่ะก็ท่านเป็นสายโพธิสัตว์ด้วยกันเนี่ยเขาทำไมเขารู้ล่ะ ท่านเป็นสายโพธิสัตว์ด้วยกัน แล้วจึงต้องมา อาศัยพึ่งพิง ขอบารมีท่านในช่วยเมตตา บอกว่าอยู่บ้านนั้นบ้านนั้นหลังนั้น ขังปลานี่ขังไว้ที่ตรงนั้นตรงนั้นบอกชัดเจนเลย ตอนเช้าท่านก็บึ่งเข้าไปเลย ไปก็บุ่งเข้าไปนั้นตามที่ว่าไปเห็นปลาขังไว้จริงๆท่านเลยขอบิณฑบาตเขาเลยให้หมดเลยนะ ไม่ใช่ไม่ก็ไม่ทราบว่าปลาตัวไหนเป็นปลาโพธิสัตว์ไม่โพธิสัตว์มาอยู่นั่นเลยยกมาทั้งหม้อเลยเอาหมดเลยเนี่ยอย่างนั้นแล้วท่านเก่งนะ ท่านแม่นยำมากเรื่องการฝัน ท่านก็เลยมาเอาไปปล่อยเลย อย่างนั้นแหละคำฝันของท่านแม่นยำละเอียด ท่านบอกกงเลยบอกว่าท่านปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ท่านว่างั้นนะจิตใจแม่นยำเลยไม่หวั่นไม่ไหว ปรารถนาจะขอเป็นพระพุทธเจ้าข้างหน้า นี่คำฝันของท่านจึงแม่นยำ มีเท่านั้นแหละนะไม่ออกนะ วันนี้ย้ายเทศจากน้ำเมื่อยหลายมื่อนี่เนาะ มาได้พบได้เห็น ได้กราบได้ไหว้ได้ฟัง คำพูดคำจาพอสมควรก็เอาแล้วนะหมู่เจ้าเคยเห็นขออยู่ตามทีวีเดี๋ยวตัวแมนบอก ออกทั่วประเทศไทย เห็นกันหมดในประเทศไทยของเราเดี๋ยวนี้เห็นอยู่เมืองนอก อยู่เมืองนอกมันออกทางอินเทอร์เน็ต ออกทางอินเทอร์เน็ตเพราะเราเทศนี่ปั๊บมันจะออกทางอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนั้นเลยนะออกเมืองนอกเมืองนอกเพราะเขาเอา เครื่องมาตั้งไว้ที่วัดป่าบ้านตาด เครื่องอินเทอร์เน็ตใช่ไหม